ป้อมกากากไม่กากได้ไงอะป้อมเลเวลหนึ่งตัวละครกากากไม่กากได้ไงอะ เอ็น พี หายหมดเลย ชีวิตกากากไม่กากได้ไงอะด่านที่กูเคลียร์ไปแล้วต้องมานั่งเล่นใหม่หมดกาซิกกาซิกกาซิกสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นด่านกากากกันดีกว่าสำหรับด่านกากากที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ คือด่านของ River City Ball Rolling เป็นด่านระดับหนึ่งดาว และแน่นอนว่ามันจะมาพร้อมกับการรีวิวตัวละคร ซึ่งตัวละครนี้ผมตอนนั้นเปิดเล่นๆกะว่าจะโยนเกมแต่แม่งเอ้าได้ตัวดีเฉย นั่นก็คือโคนอสผู้ทรงพลัง ซึ่งตัวนี้นั้นจะหยุดเวลาเกือบทุกสายยกเว้นตัวสีขาว ไม่โดนหยุดเวลาไม่โดน warp ตี area ตีไกลพรสวรรค์คือทนต่อคำสาปทนต่อการ slow เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ buff ป้องกัน buff โจมตี เอา เอ็น พี ผมไปทำไม เสียใจ จากแมวตัวโหดๆกลายเป็นแบบโหดแบบธรรมดา อันนี้จะเป็นโคนอสล่างหนึ่ง เฮ้ นั่นมันพีระมิดนี่นะ ล่างสองก็ตามนี้ ไม่ค่อยแตกต่างเลยอะพอเป็นล่างสามรูปร่างนี่มันแบบคล้ายเดิมมากเลย ตอนโจมตีนี่เป็นแบบนาฬิกาเว้ย ว้าว ว้าว ตัวโคนอสจะราคาอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ ปล่อยโคนอสมาเรียบร้อยนะ โคนอสจุติยังงานโรงเรียน โดยบารานุภาพของโคนอสซูมเข้ามาแล้วตีไปหนึ่งทีนะ โคนอสของผมจังหวะนี้โดนลูกบอลโจมตีอยู่แล้วโคนอสเอาดิหยุดเวลาหยุดเวลาเร็วโคนอสหยุดเวลา หยุดแล้วเหรอ มันหยุดแล้วใช่ไหม หรือว่าลูกบอลจะเป็นตัวแบบสีขาววะ ทั้งที่มันก็เป็นตัวสีแดง ไอ้เจ้าลูกบอลหลอกลวงไปเลยแคสลี่ตีเซิร์กไปเลยตีเซิร์กต้องสาบป้างเป็นไงเล่าใช่จริงด้วย ลูกบอลสีแดงเป็นตัวสีขาว ลูกบอลสีแดงเป็นตัวไร้คุณสมบัติศึกเต็มสูบฤดูใบไม้ ร่วง พลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ด่านนี้จะเป็นด่านระดับ เจ็ด ดาวด่านกากากเหมาะสมกับคนกากากอย่างผมแล้ว อ้าวลืมเปิด speed มาเอาไม่เป็นไร อะไรนุชทำไมขี้ลืมจังวะ ไปเลยแมวรถไฟพุ่งไปหนึ่งที เยี่ยมมากสุดยอดขอบคุณ โอ้เจ้ามนุษย์ ส่งโคนอสมานะ แกอยากจะสู้กับโคนอสเหรอ เปล่ากูจะจีบเธอ ไปเลยแคลลี่เอ้ยไอหมูกรอบตัวนี้โดนตีหยุดเวลาอย่างได้นะ โคนอสเอาเร็ว ปึ้งไปหนึ่งที แล้วก็ปึ้งอีกหนึ่งที แล้วก็ปึ้งอีกหนึ่งที โคนอสเนี่ยเป็นตัวที่โจมตีสามครั้งติดแล้วมันก็จะพักไปแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็มาโจมตีสามครั้งใหม่เว้ยคือทีมผมเนี่ยเอาจริงนะมีแต่ตัวโหดๆอะแต่แม่งทำไม เอ็น พี จะต้องหายไปด้วยแล้วป้อมมาดูดิป้อมเลเวลหนึ่งอะทำไมชีวิตผมมัน hardcore ขนาดนี้วะเนี่ยได้มาห้าแสนเปิด speed แล้วลุยต่อลองให้เพนกวินตีดูปักเข้าไปหนึ่งที เลือดป้อมเกือบหมดนะแคทลี่ไปก่อนเลยปั๊บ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 ไม่นะไม่นะโคนอสไปเร็วไปตีหยุดเวลามันซูมออกไป แมวแท้งแมวสลามแมวกระดองแมวรถไฟเจมิตามะแคทลี่พวกนี้เป็นตัวที่แบบไม่ใช้ เอ็น พี เอ๊ะ ซากุระก็ไม่ใช้ เอ็น พี เอ๊ะตัวที่ใช้ เอ็น พี จริงๆจะมีแค่แคนแคนนี่หว่าเอ๊หรือว่าผมจะปั้นแคนแคนก่อนวะเพราะว่าตัว damage ที่ผมใช้ส่วนใหญ่มันก็ไม่มี เอ็น พี อยู่แล้วอะมีแค่แคนแคนตัวเดียวบาล็อกเอาจริงแบบก็ไม่ได้ใช้ตลอดด้วยนะบาล็อกอะขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่เอาตรงๆก็แอบเสียดายอยู่อะไปเลยไม่เอารถไฟจิ้มป้อมมันไปหนึ่งทีแล้วนกเงือกก็ตี wave นะนกเงือกหรือจะมาสู้แคนแคนตัวกากๆของผมนะ เอ็น พี ไม่มีทำไมเธอเกิดมากากขนาดนี้ รับไปเลยนะโคนอส hardcore mode นี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินนีโอไปหนึ่งที ปั๊บโอเคอย่างสวยนะนั่นแหละตีหยุดเวลามาแล้วก็ไปเลยแคลลี่สีดำโอ้โหแล้วจังหวะนี้นะเจอหมีกาโฮกแล้วก็ไปเลยแมวรถไฟพุ่งไปหนึ่งที โคนอสของผมนะตีหยุดเวลาไปหนึ่งทีนะไม่มีตัวไหนโดนหยุดเวลาเลยบ้านะไม่สินกเงือกแกจะต้องโดนหยุดเวลาเงือกเงือกเอากูตายแล้วนุช โอ้นกเงือกแกนี่ไม่น่ารีบตายเลยเจ้าหมูแดงนั่นไงเล่าหมูแดงโดนตีหยุดเวลานะตัวแมวสามเฮ้ยตัวเงินนะดิบทเพลงฤดูร้อนถึงตายจริงเหรอ โอ้น่าจะจริงแล้ววะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่จะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้บอกเลยเสียวๆแคนแคนตัวจ่าย damage แต่ว่า damage หายไปซะเยอะเลย แคนแคนตบมันเร็วตบมันตบสิแคนแคนตบแล้วแคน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 โอ้โหแล้วนี่มันแก๊งหมูกรอบนี่ว่ะป้าครับผมมีหมูกรอบให้ป้าแล้ว ผมขอกะเพราหมูกรอบนะครับป้าเฮ้ยพวกเราไม่ใช่หมูกรอบใช่พวกแกนั่นแหละคือหมูกรอบส่งโคนอสไปไอดีผมนี่คือแบบได้ตัว tier S โคตรเยอะ แต่ว่าก็เติมตังค์มาเยอะแล้วก็ใช้เวลาเล่นมานานอยู่ไม่ใช่ว่าเล่นแป๊บๆเราได้นะ เอาแล้วแคทลี่สาบมัน knockback มัน combo มันจะขัดกันหรือเปล่าวะเนี่ยทั้งสาบทั้ง knockback knockback หนีไปแล้วก็ศัตรูไม่โดนสาบตะลึงตึงโป๊ะ มันช่างเป็น combo ที่ perfect เหลือเกินไปแล้วแมวรถไฟเออนีโอไปหนึ่งที โอเคได้ตีบ้าแล้วโถเอ้ยได้มาล้านห้าโอ้โห เอ็กซ์ พี ผมจริงๆตอนนี้มีเยอะมากนะส่งแมวกระดองไปแล้วใจเย็นๆไม่น่าจะใจเย็นได้แล้วต้องส่งแคนแคนไปก่อนเลยให้แคนแคนช่วยฟาร์มตังค์ไม่สิแมวรถไฟจิ้มไปหนึ่งทีนะบ้านะนี่แมวรถไฟจิ้มแล้วทำให้ผมไม่ได้ตังค์หรอวะเนี่ยอุ้ยทำไมไม่ส่งแมวแทงวะต้องส่งแมวแทงไปขัดรัวๆก่อนตัวที่ไม่โดนหยุดเวลาจะเป็นเจมิตามะแต่ว่าเจมิตามะไม่ได้ชนะสีขาวนีโอไปหนึ่งทีแล้วตามไปด้วยดาร์คแคสลี่นะไปเลยแมวรถไฟจิ้มไปอีกหนึ่งทีนะตามไปด้วยแคนแคนทีมมึงนี่มีแต่สาวๆสวยๆนะนุชสาวสวยห้าคนในทีมผมมันทำให้ชีวิตผมกระชุ่มกระชวยละกันโคนอสตีไก่เปล่าวะปึ๊บโคนอสจะหยุดเมื่อไหร่ โคนอสอยู่ระยะเดียวกับแคสลี่อยู่ ตัวแร่หนึ่ง ฮยามีตัวใหม่มาว่ะการันตี uber ร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้าเดี๋ยวจะไปแล้วด้วย <laughs> จะได้ปะวะเอาลองดูมีสองใบ แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากได้อะเปิดขำๆแล้วกันแมวมาทดอ แมวขาล็อกอือกะเอเลี่ยนแล้วก็เทพพร้อมโอกาสเลี่ยงการโจมตีจากเอเลี่ยนแล้วก็เทพเป็นเวลาสั้นๆโจมตีด้วยการโหมกระหน่ำเทสึคาชิเหมือนหินน่ะแต่ว่ามันก็มีน้องหินอยู่แล้วอะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากได้เลย สังเกตจาก skill แล้วไม่น่าจะเก่งเหรียญผมกลับมาที่เจ็ดสิบห้าเมื่อก่อนแบบไปร้อยกว่าจนแบบเก็บจะครบหมดแล้วอะโลกนี้ช่างโหดร้ายภูเขาไฟจินโฟกลับมาที่ด่านแปดดาวบ้าบอแล้วเป็นด่านแรกด้วยนะเจอตัวอะไรก็นึกไม่ออกเหมือนกันเอาไปเลยผมเคยชนะมาแล้วรอบนี้ผมก็ต้องชนะสิ แมวกระดองพุ่งไปรับตีนก่อนแล้วอัพเป่าตุ้งหนึ่งทีเอปอโนดไอ้นุชกระจอกเจอตัวเบฮิมอส แคนแคนก็น่าจะเอาอยู่มั้งนะแมวกระดองไปเพิ่มอีกหนึ่งที เอ่อซากุระก่อนแล้วกันผมไม่มีปืนชำระล้างนะ ตอนนี้ผมมีแค่ปืนธรรมดาอย่างเดียวแล้วส่งโคนอสมาเรียบร้อยนะฮัลโหลฮิปโปโผล่ขึ้นมาสิ ไอฮิปโปกระจอกกระจอกไปเลยแมวรถไฟแล้วเจอโดโดสีแดงนะจังหวะนี้โคนอสของผมนะตีซากศพไปซากศพมันตายไปแล้วเธอจะตีมันทำไมฮะโคนอส แล้วโคนอสก็เดินขึ้นหน้ามาฮิปโปงับกีโคนอสอยู่ระยะไม่ได้นะโอเคเป็นไงเราโคนอสตีหยุดเวลาฮัลโหลโดโดแกโดนหยุดเวลาจริงหรือเปล่าเนี่ยโคนอสตีไปตีแล้วตีสิตีอยู่เดี๋ยวทำไมไม่โดนหยุดเวลาล่ะเฮ้ยเอาจริงดิมีกันฟีดเหรอวะโอ้โห แต่ว่าฮิปโปโดนหยุดเวลาอยู่นะสามทีถ้วนก็ถือว่าได้อยู่ ตอนนี้ก็เหลือแค่โดโดสีแดงเท่านั้นนะเชื่อในผมศรัทธาในผมผมชนะได้อย่างแน่นอนมันก็แค่ด่านแปดดาวชายที่ครั้งหนึ่งเคลียร์ไปแล้วจะมาแพ้ด่านเดิมได้ยังไงศิลาเหลืองหนึ่งมังกรปรากฏตัวทุ่งพีลาบกาเลกาเลกาเลให้นุชมึงชนะไปแล้วนะนุชมึงวนกลับมาทำไมเนี่ยนุชทำไมจะต้องมาซ้ำศพกันด้วยนุชอ่ะเฮ้ยจังหวะนี้โคนอสต้องพังงาดแล้วแหละแคนแคนตอนนี้มี talent การเงินแล้วก็ตบ slow แค่สีแดงเท่านั้นโถเอ้ย ไม่เป็นไรยังได้อยู่ นีโอไปหนึ่งที ส่งดาร์คแคสลี่ไปจังหวะนี้โคนอสตบฟรีอยู่นะแล้วเรียบร้อยนะด่านนี้ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า อู้ด่านนี้ใกล้กันแล้วกันเจอตัว relic หรือเปล่านะเป่าตุ้งหนึ่งที แมวกระดองไปแล้วใจเย็นๆมาดูบารานุภาพของโคนอสกันโอ้โหอย่างได้นะโอ้โหสุดยอดด้านไงสุดยอดจริงๆเลยแม้แต่แรดก็ไม่สามารถที่จะแรดได้ไม่อยู่ต่อหน้าโคนอส อุ้ยโคนอสโดนขวิดไปหนึ่งทีแล้วนีโอกลับไปนะแล้วจังหวะนี้บอกเลยเสียวๆมาโคนอสของผมจะไหวหรือเปล่านะแล้วทรงนี้คงไม่ไหวแล้วแหละไม่น่าส่งโคนอสมาเลยรอบที่แล้วผมอาจจะทำผิดพลาดไปนิดหนึ่งตัวแรกต้องเป็นแคทลี่เท่านั้นเลยแคทลี่จ๋ามาเร็วๆ สี่พันแปดร้อย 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 แล้วผมสามารถส่งแคทลี่มาได้แล้วนะแคทลี่นี่มันสุดยอดไปเลยตัวโคตรจะแบกทีม knockback ศัตรูกลับไปนะรู้สึกการเงินไม่ค่อยจะดีเลยเพราะว่าด่านนี้ไม่มีใครให้ผมฆ่าเลยแล้วฮัลโหล speed ผมหมดไปตอนไหนวะเนี่ย แคทลี่ knockback ไปใช่เลยตราบใดที่ยังส่งแมวแท้งได้อยู่ก็ถือว่าน่าจะโอเคทุกคนคิดว่าแคทลี่ตัวไหนมีประโยชน์มากกว่ากันระหว่างแคทลี่สาย knockback กับแคทลี่สายคำสาปคอมเมนต์มาให้ผมอ่านให้ชื่นใจหน่อยสิลานี่มาแล้วนะแคทลี่ทั้งสองได้ knockback ศัตรูเป็นหลังป้อมและน่าจะชนะแล้วแหละแล้วปล่อยโคนอสก็ถือว่าการรีวิวเสร็จสมบูรณ์เฮ้ยโคนอสมาแล้วเรียบร้อยนะ เทพธิดาทั้งสามคนโคนอสตีหยุดเวลาไปหนึ่งทีเอาเร็วอีกหนึ่งที knockback สาบหยุดเวลานีโอไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยนะขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ